ชมความคลาสสิกของต้นชุมแสงครับหรือว่าแสงแห่งเงินทองแสงแห่งโอกาสแสงแห่งความสำเร็จครับ ต้นชุมแสงเมื่อมีใบอ่อนออกมาใหม่ครับดูแล้วสวยงามมากครับ สีเขียวอ่อนๆครับกระทบแสง ดวงอาทิตย์แล้วครับ มี ความสวยงามมากครับนี่คือเสน่ห์ของต้นไม้ที่ชื่อว่าชุมแสงครับเป็นไม้มงคล ตั้งแต่อดีตการถึงปัจจุบันนะครับชุมแสงถือว่าเป็นไม้ที่มีความสวยงามในเชิงศิลปะนะครับลำต้นสวยกิ่งก้านสวยมีความพริ้วไหวครับชุมแสงนั้นมีหลากหลายอารมณ์นะครับเผื่อต้นนี้ครับ เข้าตาต้องใจของท่านที่มองหาต้นไม้ มีชื่อเป็นมงคลครับมีลักษณะสวยงามและก็คลาสสิกทรงคุณค่าครับชุมแสงต้นนี้ครับรอท่านอยู่ณโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับคิดถึงไม้สวยคิดถึงไม้เด็ดคิดถึงทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับ